เดี๋ยวให้ผ่านไปเลย
แค่ปูแข็งบีบให้ นิ่มหมดหน้า
สวัสดีครับ
กอดหมดหน้าตา
เกาะทะลุทัวร์ครับ
ได้เลยแล้วถึงมากระทืบเลย
SunitJo ครับ พามาดูปู
แหมมาแล้วนะ
ไม่นิ่มมานี่ปรับ
เออ
ประหลาดนะฮะ
กระทืบกระทืบกันเลย
ให้นี่ นิ่มยังนะ
แต่สำหรับ ชาวเลเขาไม่ประหลาดครับสำหรับผมนี่แปลกนะครับ เพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนครับ อันนี้จะมีชื่อท้องถิ่นนะครับที่
แต่ว่าตาตาหลง
ชาวบ้านเขาเรียกกันนะฮะ
ตาเราช่วยเลยมีคนมาขัดปูกูล่า
ชื่อว่าปู ฤาษี กอดหมัดนะครับที่เขาเรียกกันนะฮะ
ยอมเลิกว่าแม่ซื้อว่าวตา ซื้อเองเถอะ
ศัพท์ทางวิทยาศาสตร์หรือว่าศัพท์ทาง
อ้าว เมื่อวานบ้านนี้ไปแล้ว
สากลนั้นผมไม่ทราบนะครับ
เมื่อวาน
เพราะว่า
พ่อมาที่อะไร
ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ศึกษานะครับ เพราะว่านี่
เพราะว่า
มาเห็นตรงที่ ชาวบ้านเขาปลดอวนปูนะฮะแล้วก็เห็นเจ้าปูตัวนี้นะครับ
ไม่ได้จะให้บอกตาว่าเขาไม่ขายเรามึกกับตุ๊กตาตุ๊กตาไม่ใช่เป็นคนลงทุนให้เขาบุ๋มเป็นคนลงทุน
ชื่อว่า ปู ชาวบ้าน ชาวประมงแจ้งว่าเป็นปูฤาษีกอดหมัดนะฮะ
เลยเมื่อคืนมาบ้านแม่พอดีก็เลยว่า มึงจะต้องมาขายตานะ
ก็ได้ เห็นความแปลก
ไปขายที่นู่นนู่น
ของรูปทรง
ตาเขาตาก็ไม่อยากซื้อแหละ
ของมันนะฮะก็เลยได้นำมา
ไม่ทำแม่ไม่ใช้ให้ซื้ออะ
ถ่ายทอดให้
ไม่เห็นมานี่วันนี้ไปหนูแหละ
ผู้ชมได้ชมกันนะครับ
บอกแม่ เดี๋ยวตุ๊กตาซื้อมึกนี่เดี๋ยวจะมีปัญหากับ
เนี่ยครับ เมื่อสักครู่นี้โดนไปแล้วครับหนีบแล้ว
นี่แน่เลย
เลือดแดงเลยครับผม
แม่มันจะขายไหน
<laughs> ก็ไปจับเขานะครับหนีบแป๊บเลยครับตัวนี้จะคมมากนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ
มิดว่าไงไหม มิดว่าไงไหมเนี่ยมันมาขายก็บอกไม่ซื้อ
ไม่ค่อยกล้าจับแล้วครับ ก็ นี่ครับมีกล้าม
ง่ายดีนะสายน่ะ
ก็เราไม่ได้ซื้อเอาเองนี่
ตัวนี้เห็นว่าทานได้นะฮะไม่ได้
ถึงซื้อเอาเองกูก็ไม่อยากได้ในของมึงอะ
เป็นไรนะทานได้เหมือนกันทานตรงกล้ามมันครับ นี่ครับให้ดูนะนี่ยังเป็นอยู่นะครับ นี่ครับรูปทรงก็สวยนะฮะ เป็นปูชนิดหนึ่งนะอยู่หากินที่หน้าดินเหมือนกันครับ
กัดฟันพูดด้วย ถ้าพูดเสียงดังด้วยนะ
ก็ ทานอาหาร
โอ้โหมันน่าแรงกว่านะ
ทานปลาเป็นอาหารนะฮะปลาตัวเล็กๆนะครับ
ใครไม่อยากขายตุ๊กตาก็บอกนะตุ๊กตาอย่าได้ไม่ต้องเก็บ
ก็จับปลา นี่ครับ นี่ครับสวยมากเลยครับได้มาอีกตัวแล้วครับ เมื่อกี้ผมโดนตัวนี้แล้วครับหนีบเนี่ยตัวนี้ครับ
ไม่รู้ตุ๊กตาคัดแบบที่พี่ดวงเขาบอกให้คัดนั่นแหละเพราะตุ๊กตาไปต้องพี่ดวงไง
โดนหนีบ
ตาลำบากใจเหมือนกันว่ะ
เวลาเขาพลางตัวนะเขาจะกอดเขาจะทำเนี่ย
แล้วกันนี้จะเปลี่ยนใจดวงมาขายตุ๊กตาตุ๊กตาจอยขาดซี่แล้วตายฮะ
นี่ครับเขาจะทำแบบลักษณะนี้ครับจะพลางตัวนะฮะ
พี่ดวงไม่คัดอ่ะ
เวลามีศัตรูนะครับเขาจะพลางตัวนะฮะแบบนี้ครับ
ไอ้ดวงมันขัดมา
นี่ครับ
เพื่อตุ๊กตาขัดน้อย
ตัวแข็งมากนะครับแข็งเหมือนหินเลยฮะ แข็งมากๆเลยครับเนี่ย
โอ้
ก็มีขามีกระดองนะเหมือนปูทั่วไปครับ แต่ว่าจะมีลักษณะหนามแหลมคมนะฮะ
ช่วยแอนกดปูก็ได้
แล้วก็
โอ้ยนี่เรือนู่
จะพลางตัวนะตัวนี้ศัตรูทำอะไรไม่ค่อยได้ครับเพราะว่า
มี30
ปลาใหญ่หรือว่าอะไรจะไม่ค่อยทานเขานะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีคุณค่าทางอาหารหรือเปล่าไม่ทราบครับ แล้วก็ จะ พลางตัวนะครับแล้วก็จะแข็ง ก็คือไม่มีปลาอื่นมาทำอันตรายเขาได้นะครับ ก็ชาวประมงก็ไป วางอวนนะฮะ แล้วก็ติดมานะครับแต่ว่าเขาไม่ชอบกันนะก็คือว่ามันขายไม่ได้ครับตรงนี้ แต่เขาว่าติดมาแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงครับก็
บอกนะที่เขาไม่ชอบเพราะอะไรไม่ชอบเพราะมากัดมือเจ็บ
ครับ <laughs> ก็คือว่ามันปลดยากนะฮะแล้วก็ขายไม่ได้ครับ
นั่นละ
แต่ก็ทานได้เหมือนกันครับแต่ว่าไม่ค่อยนิยมทานกันเท่าไหร่นะครับ
กัดเลือดออกแล้วเหรอ
นี่ครับ
กับเรือโต๊ะเลย
นี่ครับตัว
นะ
พ่อก็ล้างอวน
นี่ครับ เดี๋ยว อันนี้มันยังเป็นอยู่นะยังมีชีวิตอยู่ครับก็
เดี๋ยวแม่จะมา
พยายามจะออกมาให้ดูมันก็ไม่ออกนะครับ
อุ้ยพอเราเลิกตัดอ้วน
นี่ครับ นี่ครับหงายท้องให้ดูแล้วครับ
อย่า ย่ำไว้เลยปึ๊ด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 เลยแหละ
นี่ครับ
นั่นจะเอาไปนู่นด้วยอ่ะนี่มันต้น กูนิ่มให้
รูปทรงคล้ายๆสัตว์ประหลาดนะครับ
เส้นนะ นี่ตัดเส้นเดี๋ยวออกนู่น
คล้ายๆสัตว์ประหลาด
อะไรข้างหลังเนี่ย เจอแบบนี้ก็เอา
นี่ครับแข็งมากครับ
ไปผัด
เคาะเสียงดังป๊อกป๊อกป๊อกนะครับ
เอาไปให้หมดทุกตัวเลยนะ
หอยอะไรนะ
ไปสั่ง
เออแล้วเราเปลือกมารับ
อุ้ยสั่งนะไปสั่งทองนะ
เนี่ยถ้ามีใครว่าอะไรมั้งบอกไม่มีใครมีนี่คนเดียว
สังนั้นสังนั้นหวงนะ เดี๋ยวเอาเนื้อแล้วเอาเปลือกคืนมาเลย บ้านแม่ไม่คืนอยู่นั้นบ้านไอ้ดีก็ไม่คืนเลยให้เป็น
เรือก็ นั่นแหละก็เอาไว้ทำไอ้กระถางดอกไม้เขา
แล้วพี่เมธออกเรือยัง
นี่ครับ
ยัง
กางให้ดูกันจะๆครับ
ตอนนี้หวงแล้ว
นี่ครับ
หอยแบบนั้นนะถ้าว่าใครเอาก็ต้มเราเปลือกมาให้แล้ว
ก็ยังมีชีวิตอยู่นะ
ไม่ให้เปลือกก็ไม่ให้แล้ว
ได้รู้ข่าวบ้างยังอ่ะ
รู้แล้ว
อ้าว
เนี่ยมันจะพ่นฟองออกมานะฮะ
โทรมาแล้ว
ลงมาแล้ว
ขายได้ 20 บาทตัวใหญ่
นี่ครับกล้ามสวยมากนะครับกล้ามมัน
ต้องไปรับถึงจะมา
ตัวตั้ง10 กว่าบาทนะแอน
รับที่ไหนอ่ะ
มีฉายาว่าฤาษีกอดหมัดนะครับ
ใครทิ้งเลยค่ะ
นะ
เวลาพรางตัวป้องกันตัวก็จะ
อยู่เรื่อย
กอด
ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ตัวเขาเองลำตัวเขาเองนะฮะเพื่อป้องกันศัตรูนะฮะ
แต่เขาติดต่อมาแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเขายังไม่บอก
นี่ครับฟองออกมาเยอะแล้วครับ
เป็นไอ้ที่ปลูกต้นไม้ได้
นี่เลยให้มาด้วย
ไม้เลื้อยอะ
พี่ใหญ่เขา
เออ
แขวนตามบ้านนะน่ะ
เลิกกัน พี่ใหญ่เขาเลิกกันหมาสงสาร
แต่ที่กรุงเทพทำไว้เต็มเลยอ่ะตามข้างถนนแล้วพวกเอาไปแขวนไว้
มาเธอจะได้